ไม่มีว่ะต้องซื้อแต่มันมีคนขายนะในตลาด พี่ขอชุดแกงแป๊บนึง
ยาบูผมมี900เอา
เฮ้ยเรามีถึง20คนไหมวะค่ำคืนเนี้ย มี GC เล่นอ่ะ
ไอ้กดจีแดง เร็วๆ
เฮ้ยช่วยกดจีแดงดิเร็ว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 
เอาเป็นรวมไอ้กลุ่ม
จะได้เริ่ม2 ทุ่มครึ่งเลยจะได้ไม่ช้า
ถึงอยู่แล้ว
เขาพร้อมนะเขาพร้อมนะ
เขาพร้อมเลย
เพราะว่า งานร้าน15ก็พี่ไม่ได้งัด1พี่ก๊อตไม่ได้งัด1ไอ้เหี้ยมาอีก1เป็น18เนี่ยขาด2
เมื่อกี้เห็นในคอนเนอร์
เนี่ยไอ้เป
ไม่เราถามก่อนว่า พวกมึงโอเคใช่เปล่าเพราะว่าพวกมึงมีงานร้านกันใช่ไหมแต่ว่ากระของเราไม่มีตอนเนี้ยเราต้องเล่น
ถูกพี่งัดร้าน
หายาวิ่งอ่ะเอาง่ายๆ
ใช่
ไม่พักว่าเรื่องงานร้านอ่ะไอ้เหี้ยเดี๋ยวเราคุยไม่
มา
เอาอันนี้มาหักล้างได้เว้ย
อันนี้กูพูดกูยอมรับกับพวกมึงตรงนะว่าที่กูไปชวนเขาเล่นอ่ะเพราะว่ากูอยากลองรถแค่นั้นเลย
กลุ่มห้ากลุ่มห้ากลุ่มห้าเหมือนกันกลุ่มห้ากลุ่มห้า
อยู่ด้วยกันมานานครับขอบคุณครับ
ไอ้จอย
เฮ้ยมึงช่วยกันกดจีหน่อยดิมึงช่วยกันกดจีแดงหน่อย
กดแล้วไอ้10อยู่บ้านไอ้10
มึงช่วยกันกดจีแดงหน่อยดิ
ไม่อยู่
เดี๋ยวถ้า
เกิน
เดี๋ยว
กูมี10เอง
กลุ่มห้ากลุ่มห้ากลุ่มห้าเอาเป็นนี้เอาเป็นนี้
ของให้
ใครที่
อ่ะใครจะเล่นก่อน
นี่คือไม่ว่างแล้วอ่ะ
ไม่เอางี้ก่อน
สลับไม่ได้นะ
ไม่เอางี้ก่อนใครจะเล่นใครจะเล่นออกมาตรงกูใครจะเล่นอ่ะ20 20อ่ะมาตรงกู
ไป ไป
เอานับไปให้เต็มก่อนได้ป่ะถ้าขาดเดี๋ยวกู
ใช่ใช่ใช่เอาคนที่จะเล่นนะ
ไม่ทำไมไม่เอาคนที่ไม่อยู่อ่ะไปโอเค
ถ้ามี
มึงไม่เล่นกันเหรอ
ไม่ถ้ามีแค่นี้ก็เล่นแค่นี้ไม่เป็นไรเราชวนเขาไปแล้ว ไม่เอาเล่นได้ถ้าไม่อยากเล่นเดินออกไปก่อนได้เอาไม่เอาเล่นได้เพราะมันเหมือนกันบังคับ
ตีวันไหนพี่
ตีวันนี้3 2 ทุ่มครึ่ง
ไม่มึงฟังกูมึงตัดงานเราไปเลยเพราะของมันไม่มีมึงต้องงัดตรงนี้เพื่อเอาของมาเล่นงานร้าน
เรา งานร้านได้เราหักไปหักรถคีได้คุยได้
ไม่มึงตีใช่ไหมเพราะวันนี้มึงตีใช่ไหมจำนวนกดคีมึงเดี๋ยวก็ไปต่อรองเงา
ไม่เขาเรียกว่าเอา
อย่างอื่นมาแทน
ไม่น่าถึงวันที่8ใช่ป่ะพี่เลิฟ
คือเอาของไม้นี่เว้ยมา
แทน
มาใช่
วันที่8ผมไปยุทธยาไปเช้ากลับเย็น
ไอเดี๋ยวกูปิดจังหวัดไม่ให้เข้าเฮ้ยไอ ใครไม่เล่นอ่ะไปยืนเบลเลอร์ขาวดิจบใครไม่อยู่เนี่ยต้องไปธุระแล้วเนี่ย ไปยืนเบลเลอร์ขาว
ไปไหน
เล่นถึงกี่โมงวะเล่นถึงกี่โมง
เราเล่นไม่เกินตี 2เพื่อน ประมาณตี 2ตี 3เนี่ยไม่เกินนี้
อยู่
โอเคอันนี้คือเล่นหมดนะ
เล่นอะไรมีแป๊บนึงพี่
นี้ ฮาบายพาสกับ GC
ได้ครับ
แต่พรมาดิน้อง มีพี่มีพรอยู่แล้ว
เอามากลุ่ม5จะได้จดชื่อเดี๋ยวจดชื่อกลุ่ม5
ไปแล้วแหละจะมีกูอ่ะ
กลุ่ม5เลยกลุ่ม5เลยเดี๋ยวจดชื่อต้องมันต้องส่งชื่อเขา
พอเล่นนะดิ
ต้องเล่น ไม่แล้วเสียงใคร
ว่าเปว่าไงเป
ฮัลโหลฮัลโหลพี่นี่หู
ว่าไงเปว่าไง
เป็นยี่อะไรสัส
กลุ่ม5กลุ่ม5กลุ่ม5
ซัมหลงอ่ะซัมหลงจะเล่นป่ะซัมหลงอ่ะ
พี่ก๊อตส่งไอ้นี่ก่อน
มีใครติดต่อได้ไหม
พี่ก่อนเลย
ที่กระเป๋า842
อย่างนี้แซงก็ว้า
อย่าเผลอนะไป10นะยังไม่อยู่นั่นน่ะ
งานช้างนี่งานเนี้ย ตอนนี้มี16พี่
กี่คนแล้ว
16คน
พี่ก๊อต
ได้คืออันเนี้ยมึงเล่นอันนี้เล่นชัวร์ใช่ปะไอ้ซันจดชื่อดิจดตรงนี้ไปก่อนจดตรงนี้ไปก่อน เนี่ยตรงที่ยืนอ่ะ
เดี๋ยวแป๊บนึงถามให้ถาม กี่โมงนะสองครึ่ง
สองครึ่งสองครึ่งยังไม่ได้คุยกับเขาแต่จะ
อ๋อแวนกระเป๋าอะไรแวน
2 ทุ่มเนี่ยเพราะสองครึ่งจะได้เลยจะได้6 ชั่วโมงพอดีเพราะเราจบตีสอง
กระเป๋าอะไรแวน
พี่บอกดิบนรถมีทองกับ
ไม่พี่เรื่องน่ะได้ไหมน่ะเพื่อนฝั่งนู้นน่ะไปแล้ว
ทศกัณฐ์
ไม่ในรถเมย์ทองไอ้โจรเมื่ออยู่แป๊บนึงถามว่า
พี่ทองลอยกูโทรหา
เฮ้ยวันที่8มึงไปจองคิวไอเจมส์ไปดิคาเมรอนอ่ะ
เฮ้ยถ้าเล่น
ไอโจอ่ะไอโจไม่เล่นหรอ
ไอฮาร์ปมันสับชื่อออกได้ตลอดปะวะ
ไม่ได้
ไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ไม่ถ้าเล่นอ่ะกูอยากเล่นกูอยากเล่นพรุ่งนี้มากกว่าเพราะว่า
สับได้
ไม่ไหว
ต้องมีสับได้อีกรอบหนึ่งปะ
เดี๋ยวมันก็มี
ไม่ได้ไม่ได้มา
ตอนนี้เอาวันนี้ก่อน
ถ้าวันนี้ผมขอไม่เล่นนะพี่คอมผมไม่ไหวถ้าเล่น story อ่ะไม่ไหวชัวร์แต่ตอนเนี้ยต้องพรุ่งนี้
เล่นถึงเที่ยงคืนใช่ไหมก็ได้อยู่นะถ้างั้นอ่ะก็ไปคุยได้เอาจริงอ่ะ
เลยก็ได้พี่ไม่ต้อง
ถ้าเล่นถึงเที่ยงคืนมึงเริ่มไวหน่อยก็ดีนะเว้ย
เล่นถึงตีสอง
เนี่ยมันอยู่แล้วเนี่ยมันบอกมันอยู่แล้ว
ไม่แต่เขาขอมาว่าเล่นขอเล่นถึงตีสองเขาบอกว่า
เออ
เขาขอหลังเที่ยงคืนไฟหนึ่งเอาง่ายๆอ่ะเขาขอหลังเที่ยงคืนไฟหนึ่งอ่ะเขาบอกเงี้ย
เขาบอกเขาหลัง
ใช่
กี่คนแล้วอ่ะพี่เพิ่มชื่อกิวด้วย
ไม่มึงตามได้ไหมล่ะมึงตามเอาคนอยากเล่นอ่ะมึงไม่เอาคนเล่นได้อ่ะเอาคนอยากเล่นอ่ะ
เออ
ไม่อยากบังคับไอ้เหี้ย
ตอนนี้เดี๋ยวให้ฉันจดไอ้ซันจดชื่อยัง
เพราะ GC มันโหดอ่ะกูอยากลองไฟกับมันเอาจริงกูรู้อยู่แล้วล่ะกูอยากช่วยเพื่อนตรงนี้อยากลองรถ
เฮ้ยมึงอย่าเพิ่งไปไหนกันนะเว้ยไอ้ซัน
กูเลยไม่ซีเรียสเรื่องคนเท่าไหร่
กูอยากช่วยเพื่อน
มึงยิงอยากทดสอบสภาพรถตัวเองเหรอ
ใช่กูอยากลองสมรรถภาพรถตัวเอง
เฮ้ยแต่เล่นคือเล่นนะไม่หย่อแหย่นะเว้ย
เออไม่หย่อแหย่นะจริงจังนะ
ไม่หย่อแหย่
แต่ไม่เอาเล่นไม่เอาเล่นได้อ่ะขออยากเล่นเอ้ยผมอยากเล่นเอาแบบนี้มึงตามเลยคนนอกอ่ะ
อยากเล่น
มึงตามพวกเราเข้ามาเลยคนอยากเล่นอ่ะมีคนอยากเล่นอ่ะ
กูว่ามันก็อยากเล่นหลายคนแต่มันคิดเรื่องของมันหรือเปล่าพอเล่นหรือเปล่าพวกนั้นอ่ะที่ไม่อยากที่มัน
นั่นมันมีของแก๊งนี่
ของแก๊งนี่เวลาตีอ่ะ
บางอย่างมันไม่รู้อ่ะน้องๆน่าจะ
ไม่มีเพราะไม่มีของเพราะอะไรอ่ะ
เกาะพวกเกาะมั้ง
ไม่แล้วไม่มีของเพราะอะไรเพราะเล่นร้านหมดว่าก็ไม่น่าใช่นะ
แต่เสร็จวัดเจมส์อะกูเล่นร้านหมดอันนี้พูดตรงๆเลย
86อะไรนะ
ยืมได้เพื่อน
864 864
เอ้ยคอนเล่นป่ะคอน
เล่นได้เพื่อน
ลืมตัน
เรากี่คนแล้ว
เท่าไหร่ละเท่าไหร่เท่าไหร่ละ
เฮ้ยพวกมึงดูไม่ตื่นตัวกันเลยวะมึงหรือไม่อยากเล่นกันวะ
เออถึงบอกไม่บังคับนะไม่ว่ากัน
อยากเล่นแต่เล่นพรุ่งนี้ได้ปะพี่
เล่นครับ
เปลี่ยนไปเล่นพรุ่งนี้แทนได้ปะวันนี้พักก่อนไม่หมายถึงเราพักไปเลื่อนไปพรุ่งนี้ได้ปะอยากเรียกกาเซตเหมือนกัน
พี่คิดว่าพรุ่งนี้เขาน่าจะมีนัดเพราะว่าตอนแรกพี่บอกเขาว่าพรุ่งนี้
ผมก็อยากเล่น
บอกว่าวันนี้ได้ไหม
กูว่าพรุ่งนี้เราไม่ได้เล่นหรอก
ไม่คือกูก็อยากเล่นเว้ย
ต้องคุยกับเฮียเจมส์ก่อนพรุ่งนี้เฮียเจมส์น่าจะเล่น
ไม่หมายถึงว่ากูคิดว่ากาเซียสเนี่ยน่าจะไม่ว่างพรุ่งนี้เว้ย
เจ็ดมึงไลฟ์เจมวันที่อะไร
ใช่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 ไม่เลื่อนไม่เลื่อนเราเขาตกลงมาแล้วเราจะจัดการตัวเราเองเว้ย
ทำไมคือปฏิเสธเขามีสองอย่าง
ไม่เอาเราเป็นคนไปชวนเขาไปปฏิเสธเขาสัตว์บ้าเปล่า
ไม่หมายถึงถ้าเราไม่พร้อมไงเพื่อน
ไม่พร้อมก็เล่นอยากมีแค่ไหนก็เล่นแค่นั้นแหละกูไม่หายหรอกไอ้เหี้ยมึงหาของเข้าแก๊งอ่ะเอาแค่นั้น
ไอ้บินกูถามให้อยู่แป๊บนึง
ของที่ได้
เหมือนจะแป๊บนึงเหมือนพรุ่งนี้จะได้อีกวันหนึ่งนะเล่นสองรอบได้เดี๋ยวแป๊บนึงกูถามให้อยู่ GC อ่ะไม่ก็เล่นวันนี้รอบนึงแล้วพรุ่งนี้อีกรอบได้ไหมล่ะ
สวยครับ ขอแบบสองรอบแบบยืนสองรอบอ่ะ
ไม่ทำไมไม่ให้โอทีมาแล้ววะ
แล้วบอกมันประชุมกันอยู่
ตอนนี้มีสกอตบิลลี่แวนแฟรงกี้มาร์กี้โจสนุกเกอร์สกายวากิวส้มส้มน้ำเหนียวพรฮับบุญเรืองพี่เรืองเล่นไหม
ไม่พี่ไม่
โอเค
ไอโจไม่อยู่อ่ะไอเอาไอแซมแทนโจได้ไหมซัน
บางแซมจอห์นบอลไม่เล่น
คนเราไปไหนวะเนี่ยทำไมเรามีแค่นี้วะทำนึง
ไอ้ใส่ผมด้วย
อันนี้คือมาหมดแล้วใช่ป่ะในเมืองอ่ะ
มีจงด้วยพี่จงด้วย
ไอจงด้วยนะไอจงด้วย
จงใส่แล้วจง
ไอโจมาเนี่ยโจเล่นป่ะโจ
ว่าไง
กดจีอีกรอบ
ไม่ถ้าโจรักแก๊งจริงไม่เคยขาดนะเรื่องตีอะไรพวกเนี้ย
ไอโจมันทำงานอยู่ไม่ได้ยินไม่ได้ยิน
นี่อ่ะวันนี้มันมีหัวแคปปิ้งอีกคน
นี่ไงไอ้เหี้ยเปรมไอ้เปรม
โจติดงานโจติดงาน
เล่นตอนนี้ได้ไหมเพื่อนคืนนี้
เล่นน่าแต่มันมือบ่อยอ่ะพี่มันจะบ่อย
ไม่ต้องเล่นไม่ต้องเล่น
ไม่เล่นพรุ่งนี้ก็ได้โจทั้งนั้นอ่ะพรุ่งนี้ติดปะ
ไม่เอาที่สะดวก
เออ
ไอ้แซมมาเอารถแซม
เดี๋ยวสลับกันเอา
ไอ้เม่งไอ้เม่ง
โอ้ยเหี้ยเหี้ยเข็ม
โอ้ยเหี้ยอยากเล่นไงมันอยากเล่นไง
ถ้าเกิดเราอยากได้คนเพิ่มนะแบนว่าเราต้องดึงแล้วว่ะน้องงานนี้ที่มีอยู่ไม่พอว่ะไอ้เหี้ย
ผมบอก
หาเซ็งด้วยไอ้เหี้ยตรงนี้เรามีกี่คนละ10กลาง10ปลายได้อยู่10กลาง10ปลายอ่ะ
10กลางได้เล่นอยู่แล้ว
ได้เล่นอยู่
สั่นเพิ่มชื่อผมไปยัง
เพิ่มแล้ว
มึงมีเวลาสรุปอีก20นาทีอ่ะแล้ว2 ทุ่มเขาไปบอก
ไอ้บินแต่ของกูอ่ะที่กูเล่าให้มึงฟังอ่ะคือถ้ากูบอกว่าคือกูต้องออกคือกูต้องออกเลยนะคือกูต้องเข้ากรุงเทพเลยนะ
เอาที่สะดวกอ่ะเอาที่สะดวก
พี่สิบ
ไม่กูเล่นได้กูอยากเล่นอยู่แล้วแต่กูกลัว
แต่ถ้ามึงไม่ชัวร์กูเอาไว้วันอื่นก็ได้ไหมเหนียว
ได้ไหมทำอะไรได้ก่อนได้ไม่ได้หรอก
ไม่มันขาดเพื่อนสุดท้ายแล้วถ้ากู
มันไม่พอ
ไม่อยู่อ่ะ
ก็ไม่มีคน
มันไม่พอ
เฮียคนในแก๊งมี40แม่งมีเล่นยังไม่ถึง10กว่าคนไอ้เหี้ยกูให้ไม่อยู่5คนเท่านั้นนะต่างประเทศ
มีเท่าไหร่เนี่ยซันมีเท่าไหร่มีเท่าไหร่
เดี๋ยวส่ง
มันไม่ใช่เว้ยไอ้สัตว์เลยเดี๋ยวก่อนนะไอ้กิวด้วยใช่ไหมไอ้กาย
ใช่พี่แต่ว่ากิวถึงบ้านประมาณ2 ทุ่มนิด
ๆทันเริ่ม2 ทุ่มครึ่ง
ตอนนี้มีอีกคนแล้วพี่ทัน
ทันไปก่อน
เดี๋ยวให้พี่ก๊อฟให้ก๊อฟไล่
สกอตบิลลี่แวนแฟรงกี้มาร์กี้โจนาธานสนุกเกอร์สกายวากิวส้มส้มน้ำเหนียวพรทับคอนเนอร์บังแซมจงแบรี่บ๊อบบี้คอนเนอร์จอห์นวินแล้วก็ทองหยิบ
คนมันเกินยังครับพี่อันนี้
ขาดน่าขาด
ขาดนะขาด
ขาดดังนั้นผม เล่นครับพี่เล่น
โอเค
ใส่แจนโจปะ
ใช่ใช่
แอนพี่โจ
ก็ยังขาดอยู่ดี
ตันธรรมะส่งมาไหม
คอนเนอร์ซ้ำปะ
เออทำไมคอนเนอร์ซ้ำสองรอบ
ฮัลโหลครับ
ฮัลโหลครับพี่บิลลี่
ว่าไง
เป็น2 วันเลยก็ได้ครับพี่
โอเคเป็น2 วันก็คือเป็นวันนี้กับพรุ่งนี้เนาะ
ใช่ครับเป็นประมูลเท่าได้ไหมครับพี่6 คันทั้งหมดของผม
เป็นประมูลเท่า6 คัน
ไอ้ซีโร่ไปไหนวะ
เฮ้ยเขาขอประมูลเข้า6 คันได้ไหม
ได้หมดกูได้หมดอ่ะ
ได้ครับได้
ใช่ไหมครับ
ได้แต่ว่าพี่อาจจะมีมอไซค์เพิ่มมาคัน2 คันนะ มอไซค์ไม่นับได้ไหมอันนี้
ไม่นับครับผม
โอเครู้เรื่องได้
ครับผม
ซีโร่ไปเล่นหน่อย
เฮ้ยเขาขอประมูลเท่า66อ่ะแล้วก็เราเพิ่มมอไซค์เข้าไปได้2 คันกูบอกเขาละ2 คัน 3 คันนะเพิ่มได้หมดเลยมอไซค์อ่ะ
ตีใครอ่ะ อย่างนี้ก็หวานเจี๊ยบเลย
GC GC ครับ
ได้ดิเช้าเลยปะแล้วคันนี้ก็เล่กูแต่งแล้วด้วย
ไม่หรอก6 คันในวอล เล่นกันเลย
ไม่ครับ6 คันในวอล
ในไฟ
ก็คือวอลต้องมีพี่แล้วหนึ่งแหละ
ใช่เหรอวะเล่นวอลด้วยเหรอวะ กูขอลงไปเฉิดฉายได้ปะ
ไม่ครับชุดไม่วับวอลหลักกี่คนครับเนี่ย
วอลหลักมีกูไอ้ก้อยแบนเอง
3 คน
3 คนเองเนี่ย
สี่
ไอ้นุกสี่ไอ้นุก
ไอ้นุกมันวอลแถมมันไม่ใช่วอลหลัก
วอลฟรีอ่ะวอลฟรีอ่ะ
เฮ้ยแต่มันต้องมีมันในวอลนะต้องมีมันในวอลนะบอกก่อน
ไม่แต่พี่นุไม่ใช่เว้ยวันเนี้ยไอ้อะ ตอนบ่ายเข้ามาเฮ้ยจันเวลาอะไรอ่ะงั้นกล่องแต่ทำเสร็จกล่องไม่ลงเวลา
ไปมึงฟังกูไปบ้านเซ็ตของ
แป๊บนึงงาน
ไม่เราครบยังอย่าง20 คนเอ้ยไม่งานกล่องแล้วไม่งานกล่องแล้วเว้ย
ไม่กล่องแล้วไม่งานแล้วไม่ทำงานแล้วเซ็ตของที่บ้านใครขาดอะไรเดี๋ยวตีเพิ่ม
ได้เรื่องเพื่อน
อย่าตบรถเลยนาย
ไอ้บินไปบอก
สีเราไปไหนอ่ะ
พี่ได้คำสมิดาก่อนค่ำคืนนี้
บิลลี่บอกว่าเซ็ตให้มาสภานะเดี๋ยวกูไปคุยให้
เออ อย่างนั้นน้อง ฮัลโหลครับ
เดี๋ยวพี่ อันนี้พี่บูหรือเปล่า
เจอสภาเลยครับเจอสภาเลย
ได้เลยครับผม
โอเคเรื่อง